เอาล่ะคุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับนี่เรื่องที่เราติดตามคดีใหญ่คดีนี้คดีที่มีการตั้งข้อสังเกตถึงการครอบครองทรัพย์สินที่มีมูลค่าถึง 200,000 บาทของเลขาธิการกบข.นะครับโดยเป็นทรัพย์สินที่ไม่ปรากฏในบัญชีแสดงรายชื่อทรัพย์สินที่แจ้งต่อปปช.
ค่ะ
อันนี้เรื่องใหญ่นะฮะแม้ต่อมาผลการตรวจสอบจะพบว่าเป็นทรัพย์สินที่เป็นของปลอมซึ่งมีมูลค่าเนี่ยไม่เข้าเกณฑ์ที่ต้องยื่นต่อปปช.แต่ประเด็นนี้ถือว่าเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจเพราะอาจจะเป็นช่องโหว่ให้มีการทุจริตเกิดขึ้นในอนาคตนะครับเรื่องนี้ขยายความกันในรายงานพิเศษ
ค่ะ
The Last Station ปลายทางคนโกงนะครับ
นี่เป็นเอกสารที่สำนักข่าวอิสรานำมาเสนอถึงข้อมูลการแจ้งบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของนางศรีกัญญายาทิพย์ กรณีเข้ารับตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข.ที่ยื่นต่อสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2563 และวันที่ 14 ตุลาคม 2564 เอกสารฉบับนี้ระบุถึงทรัพย์สินที่เป็นเครื่องประดับและกระเป๋าแบรนด์เนมเพียง 2 รายการมูลค่า 550,000 บาท ส่วนภาพนี้เป็นภาพที่สำนักข่าวอิสรานำเสนอ ภาพหนึ่งเป็นภาพนางศรีกัญญาขณะสวมใส่นาฬิกาหรูยี่ห้อหนึ่ง อีกภาพเป็นภาพนางศรีกัญญาถ่ายโดยมีกระเป๋าแบรนด์เนมอีกใบปรากฏอยู่ และนี่เป็นภาพนางศรีกัญญาที่สวมใส่นาฬิกาหรูอีกยี่ห้อ เมื่อเทียบกับเอกสารฉบับแรกจะพบว่านาฬิกาหรูทั้งสองเรือนและกระเป๋าแบรนด์เนม1ใบที่ปรากฏในภาพไม่ถูกระบุในบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินที่นางศรีกัญญายื่นต่อปปช.ทั้งที่เป็นทรัพย์สินมูลค่าเกินกว่า 200,000 บาทที่หากมีในครอบครองจะต้องยื่นต่อปปช.ทั้งหมด ภาพทั้ง3ภาพนำไปสู่การตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นของปปช.และได้ข้อสรุปจากการชี้แจงของนางศรีกัญญาว่าทรัพย์สินที่ปรากฏในภาพทั้ง3รายการเป็นของลูกสาวที่ทำงานเกี่ยวกับแฟชั่นที่เมืองมิลานประเทศอิตาลีโดยซื้อมาในราคาไม่สูงและการตรวจสอบนาฬิกาและกระเป๋าแบรนด์เนมก็ไม่ปรากฏหมายเลขผลิตภัณฑ์หรือ Serial Number ที่เป็นหลักฐานสำคัญของสินค้าแบรนด์เนมแต่ละประเภทเช่นกัน ผลการตรวจสอบนำไปสู่ขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ชุดตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นเสนอให้คณะกรรมการชุดใหญ่ยุติการสอบสวนเนื่องจากเชื่อได้ว่านาฬิกาและกระเป๋าที่นางศรีกัญญาส่งมาให้ตรวจสอบตรงกับสินค้าทั้ง3รายการที่ปรากฏในภาพและมีข้อมูลว่าเป็นของปลอมจริงจึงไม่เข้าข่ายทรัพย์สินที่มีมูลค่าเกิน 200,000 บาท ที่ต้องแจ้งรายการบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.
ผลการตรวจสอบเบื้องต้นแม้ข้อมูลจะเชื่อได้ว่าไม่ผิดแต่เรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจเพราะจะนำไปสู่แนวทางการปฏิบัติในอนาคตที่ผู้ปฏิบัติจะต้องระมัดระวังในการระบุบัญชีทรัพย์สินและปปช.ที่ต้องเข้มงวดต่อการปฏิบัติและเข้มงวดต่อการตรวจสอบโดยเฉพาะขั้นตอนการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่สามารถอธิบายได้ทุกขั้นตอน ตั้งแต่ขั้นตอนการตรวจสอบที่ควรมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน รูปแบบการตรวจสอบที่ควรกำหนดวิธีการใช้ให้ชัด ทั้งรายละเอียดและพยานหลักฐานที่เป็นเอกสารพยานและช่วงเวลาที่สอดคล้องกัน ทั้งนี้เพื่ออุดช่องโหว่และความละหลวมของกระบวนการตรวจสอบป้องกันขบวนการทุจริตที่อาศัยจังหวะและช่องว่างเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเองและพวกพ้อง สนับสนุนโดยกองทุนปปช.